สวัสดีครับผมนัทครับจากร้านณัฐพลกราฟิกดีไซน์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับเล่มตัวอย่างวัสดุนะครับมานำเสนอพี่ๆร้านป้ายกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีเครื่องพิมพ์นะครับหรือว่า ต้องการงานพิมพ์คุณภาพสูงนะครับที่เรามีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับเล่มตัวอย่างนะครับที่เราทำไว้นะครับล็อตแรกนะครับ100เล่มนะครับ ในเล่มนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับในเล่มนี้ก็จะมีตัวอย่างงานพิมพ์ Eco Solvent นะครับตัวอย่างงานพิมพ์ดิจิตอลนะครับตัวอย่างงานพิมพ์ DTF นะครับหรือว่า Digital Transfer Film นะครับ3เครื่องนะครับใน1เล่มนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับเกือบ40วัสดุนะครับที่เราคัดสรรมานะครับ โดยการนะครับสอบถามจากพี่ๆร้านป้ายนะครับแล้วก็ พี่ๆนะครับคนที่ผมรู้จักนะครับว่า ในการพิมพ์งานนะครับเราต้องการวัสดุอะไรบ้างนะครับหรือว่าวัสดุอะไรที่ใช้บ่อยนะครับหรือว่ามีความต้องการ ที่จะพิมพ์นะครับหรือว่าไปหาพิมพ์ที่ไหนไม่ได้นะครับก็ เราก็พยายามคัดสรรมานะครับให้เยอะที่สุดนะครับได้ประมาณเกือบ40วัสดุนะครับในเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวอย่างเรามีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับเป็น วัสดุนะครับที่พิมพ์จากเครื่อง EPSON SureColor นะครับ SC80670L นะครับตัวนี้เป็นเครื่องพิมพ์คุณภาพนะครับเป็นเครื่องพิมพ์10สีนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปนะครับของ EPSON SureColor เลยนะครับเราก็นะครับมีเครื่องนี้นะครับสำหรับบริการพิมพ์งานให้พี่ๆนะครับ วัสดุตัวแรกนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ PVC ขาวเงานะครับของ BB สำหรับพี่ๆท่านไหนต้องการสติกเกอร์นะครับเกรดที่ราคาไม่แพงมากนะครับก็จะเป็นเกรดที่ถูกสุดที่เรานำมาใช้งานนะครับนำมาพิมพ์ให้พี่ๆกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานสติกเกอร์ BB นะครับหรือ Double B นะครับพร้อมเคลือบนะครับอันนี้ให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างงานเคลือบนะครับกับงานไม่เคลือบ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ PVC ขาวเงานะครับของ HP นะครับสติกเกอร์ PVC ขาวเงานะครับของฟู่ซุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับเราให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างงานเคลือบ ฟู่ซุ่นนะครับซึ่งเป็นตัวที่2นะครับกับงานไม่เคลือบ นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ PVC ขาวเงานะครับของ 7 Jet นะครับเพื่อให้พี่ๆมีทางเลือกในการพิมพ์งานนะครับว่าอยากได้วัสดุไหนบ้างนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ PVC ใสนะครับของฟู่ซุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับเป็นสติกเกอร์ PVC ขาวด้านนะครับตอนนี้เราเลือกใช้ของ HP นะครับ ต่อมาครับเป็นสติกเกอร์ PVC ฟู่ซุ่นนะครับสำหรับงาน โปร่งแสงตู้ไฟนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นงานสติกเกอร์ฝ้านะครับของ HP นะครับก็จะมี texture ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับบางทีมองเผินๆนะครับก็เหมือนงานพิมพ์ UV เหมือนกันนะฮะ ต่อมาครับเป็นงานพิมพ์สติกเกอร์ C2 นะครับ เราก็จะมี 2 เกรดนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นงานพิมพ์สติกเกอร์ C2 นะครับเกรดจีนนะครับก็ราคาถูกหน่อยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้งานที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ C2 3M นะครับ เกรดดีเลยนะครับหน้ากว้างนะครับ1.50 เมตรนะครับที่เรานำมาใช้นะครับ ต่อมาครับเป็นสติกเกอร์ 3M นะครับกาวเทาก็จะมี 2 เกรดนะครับ ก็จะมีรหัส IJ 12220 นะครับกับ IG 1610 นะครับสำหรับ พี่ๆที่ต้องการราคาถูกหน่อยนะครับ ก็จะเป็น IG 1610 นะครับ ส่วน งานคุณภาพขึ้นมานิดนึงนะก็จะเป็น 3M นะครับ IJ 1220 นะครับ ตัวนี้เรามีงานเคลือบกับงานไม่เคลือบนะครับ เพื่อให้ พี่ๆเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะเป็น IJ 1220 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น IJ 1220 นะครับ แล้วก็เคลือบ 3M นะครับ 4156 นะครับ ทุกงานนะครับเราก็จะมีรหัสวัสดุนะครับ ว่าเราใช้วัสดุอะไรนะครับ ตัวเคลือบอะไรนะครับ ใช้เครื่องพิมพ์อะไรนะครับ ในรายละเอียด นะครับ แต่ละหน้าอยู่นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสง 3M นะครับ 3M 610 นะครับ ต่อมาครับเป็นกระดาษ photo นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น photo พร้อมเคลือบนะครับ สวยๆเนียนๆกันเลยนะครับ พิมพ์จาก Epson S8L นะครับ ต่อมาครับเป็นผ้า canvas นะครับหลังเทานะครับ เราเลือกใช้ 280 แกรมนะครับ เป็น canvas หลังเทานะครับ ต่อมานะครับเป็น PP ฟิล์มนะครับ เราจะมีให้พี่ๆเลือกกัน 2 แบบนะครับตัวนี้จะเป็น PP ฟิล์มหลังเทานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น PP ฟิล์มหลังขาวนะครับ เพื่อให้มีทางเลือกในการเสนองานลูกค้ามากขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นเครื่อง Fuji Xerox PalmLink นะครับ C9065 นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ดิจิตอลนะครับ production คุณภาพระดับโรงพิมพ์นะครับ ตัวนี้ก็จะพิมพ์พวกงานใบปลิวแผ่นพับนะครับนามบัตรพวกวารสารนิตยสารต่างๆนะครับ ที่เป็นงานกระดาษหรือว่าสติกเกอร์ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ตัวนี้ วัสดุแรกนะครับที่เรานำมาใช้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์ PP ขาวเงานะครับ ส่วนใหญ่นะครับสติกเกอร์เราจะใช้ของไทย KK นะครับต่อมาครับเป็นสติกเกอร์PP ขาวด้านครับหลังขาวของไทย KK นะครับสติกเกอร์กระดาษขาวเงาหลังขาวของไทย KK ครับสติกเกอร์กระดาษขาวด้านนะครับหลังขาวนะครับของไทย KK นะครับ สติกเกอร์ PPT ใสนะครับของไทย KK นะครับ ต่อมาก็จะเป็น งานสติกเกอร์ craft นะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ texture นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับงาน สไตล์อาจจะวินเทจนะครับก็แนะนำเป็นสติกเกอร์ craft นะครับ ต่อมาสำหรับงานพรีเมียมนะครับก็จะมีสติกเกอร์ PET เงินนะครับสำหรับงานที่ลูกค้าต้องการงานพรีเมียมก็จะเป็นสติกเกอร์ PET เงินนะครับเนื้อสติกเกอร์ก็จะออกสีเงินเงินหน่อยนะครับเวลาพิมพ์ลงไปก็จะให้สีสันที่สวยงามนะครับ ต่อมาครับเป็นสติกเกอร์ PET ทองนะครับก็ จะให้เฉดสีทองนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็น ส่วนของกระดาษนะครับว่าเราใช้กระดาษอะไรกันบ้างนะครับกระดาษที่เราใช้นะครับก็เป็นของมูลีมนะครับเกรดเกาหลีทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับกระดาษอาร์ตมันนะครับ130 แกรมนะครับกระดาษอาร์ตมัน230 แกรมนะครับกระดาษอาร์ตมัน260 แกรมนะครับ ตัวนี้นะครับอยากแนะนำเลยนะครับเป็นกระดาษอาร์ตมัน260 แกรมแต่นะครับเป็นงาน260 แกรมที่อัดลาย canvas ด้วยนะครับเวลาเราดูงานพิมพ์นะครับก็จะมี texture นะครับในการสัมผัสนะครับที่มากขึ้นนะครับโดยการอัดลาย canvas นะครับก็จะเหมือนพิมพ์ผ้า canvas นะครับ แต่จะพิมพ์จากเครื่องพิมพ์ดิจิตอลนะครับได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ต่อมาครับเป็นกระดาษอาร์ตมัน350 แกรมนะครับ ซึ่งหนาสุดนะครับที่เครื่องเราสามารถพิมพ์ได้นะครับก็ใช้ของมูลิมเกรดเกาหลีเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับเป็นงานพรีเมียมอีกตัวหนึ่งสำหรับงานนามบัตรนะครับก็จะมี เนื้อที่แข็งนะครับเป็นแผ่นพลาสติก PET นะครับ250 ไมครอนนะครับสำหรับงานพิมพ์นามบัตรสำหรับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับที่อยากได้งานพรีเมียมตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับคุณสมบัติก็คือกันน้ำนะครับแล้วก็ฉีกไม่ขาดนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ DTF สำหรับงานผ้างาน garment ต่างๆนะครับ ลงวัสดุพวกงานผ้างาน garment งานเสื้ออะไรต่างๆนะครับตัวแรกก็จะเป็น งานพิมพ์ DTF ของฟิล์ม 2 ด้านนะครับลอกร้อนตัวนี้ พิมพ์เสร็จรีดเสร็จแต่ก็สามารถลอกได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เย็นนะครับตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มหน้าเดียวนะครับ ตัวนี้ ลอกเย็นนะครับต้องทิ้งให้เย็นก่อนนะครับถึงลอกได้นะครับเราก็จะมีตัวอย่างให้แบบละ2แผ่นนะครับงานโลโก้กับงานพิมพ์เต็มนะครับเพื่อให้ดูข้อแตกต่างนะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับต่อมานะครับก็ สำหรับนะครับร้านเสื้อนะครับที่ ต้องการนะครับตัวอย่าง DTF โดยเฉพาะนะครับเราก็จะมีเล่มนี้ให้นะครับ เล่มนี้มีอะไรบ้างนะครับหน้าแรกนะก็จะเป็นงานพิมพ์ DTF นะครับฉบับเต็มเลยนะครับเป็นงาน DTF นะครับฟิล์ม2ด้านลอกร้อนนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างงานพิมพ์โลโก้นะครับตัวอย่างเฉดสีต่างๆนะครับว่าออกมาสีสันยังไงบ้างนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มตัวแรกนะครับฟิล์มตัวที่2นะครับก็จะเป็นงานพิมพ์ ฟิล์มด้านเดียวนะครับลอกเย็นนะครับก็เป็นงานพิมพ์เหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะครับแต่ข้อแตกต่างก็คือ ถ้าเป็นฟิล์มลอกร้อนนะครับสี งานจะขุ่นๆหน่อยนะครับถ้าเป็นหน้าเดียวนะครับก็จะเห็นงานชัดขึ้นนะครับแต่นะครับจะแตกต่างกันก็ต่อเมื่อนะครับเราพิมพ์ลง วัสดุจริงนะครับตัวนี้นะครับเป็นงานพิมพ์ DTF ที่เราพิมพ์นะครับลง ผ้า cotton นะครับสังเกตข้างหลังจะเป็นผ้า cotton นะครับสามารถยืดได้นะเพื่อให้ลูกค้านะครับหรือว่าพี่ๆร้านป้ายร้านเสื้อนะครับ มีตัวอย่างนะครับไปเสนอลูกค้านะครับว่า งานพิมพ์ DTF นะครับต่างจากงานสกรีนยังไงบ้างนะครับให้ลูกค้าได้เห็น texture หรือว่าได้สัมผัสงานจริงนะครับว่างาน DTF พิมพ์ออกมาแล้วนะครับรีดใส่เสื้อแล้วรีดใส่ผ้า cotton แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับอยากได้เล่มตัวอย่าง นะครับหรือว่า เล่มตัวอย่าง DTF หรือสติกเกอร์นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 086 นะครับ 869 9851 นะครับหรือว่า ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ 0868699851 หรือสอบถามเข้ามาทางเฟซส่วนตัวผมได้นะครับณัฐพลกราฟิกดีไซน์นะครับหรือว่า ทางเพจทาง Facebook นะครับหรือว่าทาง LINE ส่วนตัวก็ได้นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยครับ